สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะมารีวิว Crusher Stampede ครับผม ซึ่งเป็นกองทัพที่มีอยู่ใน Codex ของ Tyranid นะครับ ทัพนี้เป็นทัพที่เน้น สัตว์ยักษ์ตัวใหญ่ พวก Tyranid ที่มี keyword monster อยู่ในชื่อครับ ใน keyword ด้านล่างอ่ะ จะอยู่ในกองทัพนี้ครับ มันมี buff support พวกสาย monster พวกสัตว์ตัวใหญ่ไคจูเนี่ย อยู่ในแก๊งนี้เลย มีอะไรบ้างมาดูกันนะฮะ อันดับแรกครับก็คือเรื่องของ Detachment Rule ครับผม มีชื่อว่า Enraged Behemoth ครับ สัตว์ยักษ์โกรธพูดง่ายๆ เมื่อ Tyranid Monster ทำการโจมตีครับผม ถ้าเกิดเลือดไม่เต็ม เช่น wound 10เหลือ9 wound 10เหลือ8นะฮะ การโจมตีจะบวก1 to hit roll ครับผม ตีแม่นขึ้น เฮ้ย โกรธแล้วนะ เดี๋ยวตีให้แม่นเลยเนี่ย 2 คือ ถ้าเกิดว่าเลือดลดเกินครึ่ง เช่น เลือด 12 เหลือ 5 ไงฮะ เวลาตี to wound นะครับ มันจะบวกอีก 1 ด้วย แปลว่าการเล่นทัพนี้ครับ Enraged Behemoth เนี่ย ต้องทำให้ Tyranid Monster เนี่ย เลือดลดแต่ไม่ถึงตาย ซึ่งยากมาก คือถ้าเกิดศัตรูเขาแบบ เฮ้ย แม่งมันบุกมาแล้วเนี่ย ไม่ยิงปล่อยผ่านนะผม มันก็เลือดไม่ลด แปลว่า Detachment Rule เราก็จะกลายเป็นหมัน ไม่สามารถใช้งานได้ครับผม ดังนั้นเนี่ย ผมเลยมองว่า Detachment Rule ของ Enraged Behemoth เนี่ย เกรด C คือมันไม่ได้กดดันเขาให้ต้องยิงขนาดนั้นน่ะ แทนที่จะบีบให้เขายิงอ่ะ เขายังเลือกที่จะไม่ยิงหรือไม่สู้ได้ด้วย เพราะถ้าเกิดต้องยิงแล้วมันเก่งขึ้นเนี่ยฮะ เราต้องลุมยิงให้มันตายไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ จะให้มันเหลือเลือดไว้เก่งขึ้นทำไมถูกป่ะ ดังนั้นครับ ถ้าเล่นสายไคจูอ่ะมันก็เล่นได้ แต่ว่าถามว่า Detachment Rule ดีไหมคำตอบคือ ผมว่าท่านจะมีความรู้สึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ถัดมาครับผม เป็นเรื่องของ Enchantment กันบ้าง Enchantment แรกครับผม Ominous ผมสะกดผิดไปเนี่ย เดี๋ยวนะ ใช่ใช่น่าจะสะกดผิดนะ Ominous Presence ครับ ต้องเป็นตัว N นะฮะ ขอโทษด้วย ใช้กับโมเดล Tyranid Monster เท่านั้น ใส่แล้ว OC บวก3 15 แต้ม OC บวก3รู้สึกไม่ค่อยคุ้มอะถ้าเกิดเอา monster ไปยึดจุดอะมันไม่ใช่หน้าที่ของ monster monster มันต้องวิ่งชาร์จถูกป่ะ วิ่งชาร์จวิ่งฆ่า ถ้าเกิดเขาอยู่หลายๆตัวแล้วคุณเอานี้ไปยึดจุดแข็งของเขา OC บวก3นี่มันไม่ค่อยคุ้มอะแล้วพวกตัวใหญ่ๆที่มันใส่ได้ก็เป็น character อย่าง Wing Hive Tyrant พวกเนี้ย ซึ่ง Non Emissary ไม่ใช่ character มันใส่พวก Enchantment ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยบอกเลยครับว่าอันนี้เกรด C ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันถัดมาครับ Enrage Reserve ครับผม 20 แต้ม ติดกับโมเดล Tyranid Monster เท่านั้นนะ ถ้าเกิดคนที่ถือตายจากการโจมตีแบบ melee เช่น ผมเล่นเป็น Wing Hive Tyrant โดนกาลิมานวิ่งมาต่อยตายตุ้ม แล้วตายก่อนที่ผมจะได้โจมตีเนี่ยฮะ ให้ทอยเต๋าหนึ่งลูกครับผม D6 ออก3 6ปุ๊บ ยังไม่ตาย ตีสวนได้ พอตีสวนเสร็จแล้วค่อยออกจากสนามเหมือนตายจริงนะฮะ ก็แอบรู้สึกว่ามันพอได้แต่มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ให้เกรด B แล้วกันอันนี้ 20 แต้มในเท่านี้รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถัดมาครับ นูโนดูครับผม ติดกับโมเดล Tyranid Monster เท่านั้นครับ สามารถใช้ความสามารถนี้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ เมื่อถูกโจมตีโดย Psychic Attack ครับผม เช่นแมกนัสจ้องตาใส่ฮะจนจบ phase ครับ เราจะมี Feel No Pain 5บวก ต่อการโจมตี Psychic Attack นั้นๆ ซึ่ง ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ไม่พอ คุณใช้ได้กันได้แค่ Psychic ด้วย ซึ่งปัจจุบัน Psychic มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าแต้มเหลือ 10 แต้มก็ใส่ได้ครับผม แต่อยู่เกรด C นะครับ ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ ถัดมาครับ Monstrous Nemesis ครับผม ติดกับโมเดล Tyranid Monster เท่านั้นเช่นกันนะฮะ อันนี้เนี่ย เมื่อผู้ใช้ครับ ถืออันนี้เอาไว้เนี่ย การโจมตีแบบ Melee Attack ใส่ monster หรือ Vehicle จะบวก1 to wound โคตรดีครับอันนี้ โอเค25แต้มผมรู้สึกเลยว่าเออมันก็แพงแหละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการเอา monster ไปตีกับพวกแบบตัวใหญ่ด้วยกันเอง เช่นเอาแบบ Wing Hive Tyrant ไปตี Dreadnought เงี้ยฮะที่แบบถึกๆเนี่ยไอ้นี่คือดีมากเลยนะ เพราะมันช่วยเรื่องของการ to wound ได้ง่ายขึ้นครับผม ซึ่งในส่วนของการ to wound เนี่ย บวกหนึ่งมันมีค่ามากๆ ยิ่งเจอผู้แบบถึกๆรถถัง wound ไอ้ toughness 12ฮะ บวก1 to wound นี่คือแบบโคตรคุ้มครับผมอันนั้นถ้าถามผมว่าในหมู่ enchantment ทั้งหมดของสายไคจูเนี่ย อะไรดีสุดตอบนะครับว่า Monstrous Nemesis ครับผม อันนี้คือดีสุดแล้วสำหรับสายไคจูนะครับ โอเค ถัดไปครับ ไปดูเรื่อง Stratagem กันบ้างดีกว่า Stratagem ครับ เริ่มกันที่ Corrosive Viscera ครับผม ก็คือใช้ใส่ Tyranid Monster ที่ตายจากการ shooting หรือ fight phase ผมแนะนำให้ใช้ตอน fight phase นะ ตายเสร็จปุ๊บครับ ไม่ต้องทอยผม Deadly Demise ทำงานนะผม ระเบิดใส่เลยครับ คุ้มมาก 1 CP เอาเกรด A เลยครับผม วิ่งชาร์จปุ๊บ ตีตีตีระเบิดใส่ศัตรูถ้าเกิดตาย คุ้มมากครับ อันนี้แนะนำครับเกรด A ถัดมาครับ Rampaging Monstrosity ออกเสียงไม่ได้ เอาเป็นว่า Rampaging แล้วกันนะ ใช้ช่วง fight phase นะผม unit monster ของเราที่ยังไม่ได้โจมตีใน turn นี้เนี่ย กดใช้ปุ๊บ เมื่อมันโจมตีครับ จะสามารถ reroll hit roll ได้ ก็พวกตัวของ Tyranid Monster ครับบางครั้งมันจะมีเรื่องของแบบเลือดลดเยอะๆ แล้วแบบ-1 to hit ถูกป่ะ หรือแบบโดนแบบ smoke ไม่ smoke ไม่ได้แบบท่าลบพิษอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย คุณกลัวตีไม่โดนคุณก็กดท่านี้1 CP ให้มัน reroll hit roll โอกาสโดนสูงขึ้นครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะ เพราะว่า Tyranid Monster เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบแต้มแพง ถ้าเกิดตีไม่โดนนี่คือเสียหายจะค่อนข้างหนักเลยทีเดียว พอมีไอ้ gem นี้มาช่วยให้เราแบบตีโดนได้ง่ายขึ้นเพราะมันไม่โดนนะ reroll ครับผม1 CP เองอะคุ้มกว่า command reroll พูดงี้ดีกว่า ถัดไปครับผม Savage Roar ใช้ช่วง fight phase หลังจากศัตรูแบบ เฮ้ย ผมจะฟันคุณแล้วนะ พอใช้เสร็จปุ๊บครับ จะตีแล้วใช่ไหมครับ ขอใช้ Savage Roar ครับผม จ่าย1 CP Battle Shock Test ครับผม ทันทีเลยครับ แล้วเขาเนี่ยจะได้โดน-1 to hit ครับ แปลว่าศัตรูแบบตี to hit 2บวกครับ Savage Roar ครับผม-1 to hit เป็น3บวก ถ้าเกิด Battle Shock Test ไม่ผ่าน-1 to wound นะครับ จากเดิมแบบจะตีแบบเอ้ย to wound 3บวกอะไรอย่างงี้ก็เป็น4บวก หรือจาก4บวกเป็น5บวกก็ว่าไปนะฮะ Savage Roar ค่อนข้างดีครับผม จ่ายแค่1 CP เท่านั้น ได้ทั้งเรื่องของการลบ to hit ลบ to wound แล้วก็ได้เรื่องของการ Battle Shock Test ฝั่งตรงข้ามเขาด้วยค่อนข้างดีนะฮะ เอาแค่ลบ hit กับ Battle Shock ก็ค่อนข้างคุ้มแล้ว ถ้าเขาติดแล้ว test ไม่ผ่าน-1 to wound ด้วยนี่คุ้มจัดๆครับผม เกรด A ไปเลย ถัดไปครับผม Untamable Ferocity ครับผม1 CP ใช้ในช่วง Movement Phase ของฝั่งเราครับ กับ Tyranid Monster นะครับ จนจบ phase ไอ unit ตัวนั้นเนี่ย สามารถเดินข้ามหัวศัตรูได้เหมือนกับเดินผ่านพวกเดียวกัน แล้วก็ถ้าเกิดมีการ test Desperate Escape คือแบบ เฮ้ย คุณ fail back เหรอ คุณแบบ test Desperate Escape เนี่ย ผ่านเลย มันเป็นการแก้จุดอ่อนของ Tyranid Monster ที่ว่าฐานมันใหญ่ เขายืนล้อมได้ง่าย คุณก็เอ้ยโดนล้อมออกไม่ได้ก็กดอันนี้ฮะ1 CP แล้วเดินออกไปได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณวางตำแหน่งดีเลือกการเดินดีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ผม มันก็ทำให้มันดูไม่ค่อยแบบ peak เท่าไหร่ก็เอาไปเกรด B พอครับอันนี้ 2 gem สุดท้ายเป็น อันนี้ฮะ นี่ Swarm Guide Salvo ผม ใช้ใน Shooting Phase ของฝั่งเรานะครับ ใช้กับตัว monster ที่ยังไม่ได้ยิงใน turn ใน phase นี้นะ การยิงของเราครับ Ranged Weapon เนี่ย จะ ignore cover และไม่สามารถโดน modify ballistic skill กับ hit roll ได้ อันนี้อาจจะงง อธิบายอย่างนี้ Ranged Weapon ของเราเนี่ย ยิงไปปุ๊บเขามี cover อยู่ ไม่นับครับ ไม่ได้บวก save นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือถ้าเกิดเขาแบบเป็นรถถังบอกปล่อย smoke ครับผม-1 to hit กดนี่สวนเลยครับ แปลว่าเราจะยิงแบบ ไม่โดนลบฮิตอ่ะ ไม่โดนลบฮิตไม่โดนลบ ballistic skill ครับ มันจะยิงแบบแม่นเท่าไหร่เท่านั้นเลย ซึ่งมันบอกว่าเราเลือกไม่รับได้แปลว่าถ้าเกิดเรามีท่าบวกบวกได้ แต่ไอที่ลบ to hit เราเนี่ย เราไม่รับครับ ก็ค่อนข้างดีครับ1 CP เองก็เกรด A ไปครับ สุดท้ายครับ Massive Impact ครับผม เป็นใช้กับ Tyranid Monster ครับ ตอนที่จบการชาร์จ เช่น ชาร์จใส่ปุ๊บ ชาร์จเสร็จเรียบร้อย เลือก unit ศัตรูในระยะ engagement ของตัวที่ชาร์จไปครับผม ทอย D6 6 ลูก ออก4บวก1 Mortal Wound ต่อ 1 ลูกครับผม แปลว่า max max เลยคือ6 Mortal Wound แต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก 3-4 Mortal Wound นะครับ มันคือ Tank Shock ในเวอร์ชั่นของ Monster ใน Tyranid ครับผม โดยรวมเก่งไหม Detachment นี้ ผมไม่ค่อยชอบใจกฎของ Detachment Rule เท่าไหร่ คือมันเป็นสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเขาควบคุมได้ ตัวนี้เก่งนักไม่ยิงมัน หรือจะยิงก็คือแบบทุกอย่างยิงมันให้ตายไปเลยไม่ต้องได้ผลจาก Detachment Rule แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเกิดเขาทุ่มมากเกินไปเพื่อฆ่าเราเนี่ย เราก็ได้เปรียบเพราะว่าปืนยิงทั้งหมดแล้ว การโจมตีทั้งหมดแล้วถูกป่ะ เป็น Detachment Rule ที่น่าสนใจดีกว่า คือถ้าคุณชอบแบบไคจู O1I 1 Carnifex 2 North Emissary อีก 2-3 ตัวนะฮะ มันก็ต้อง Detachment Rule นี่แหละ จุดที่เด่นคือเรื่องของ gem ครับ gem ดีหลายอันมากเลย คุณต้องหาทางเพิ่ม gem ให้กับมันครับผม อาจจะไปผสมกับพวกแบบไอ Lictor Neurolictor ค่า character เขาได้ CP เพิ่มอะไรเงี้ย หาของเพิ่ม CP มา แล้วมันจะเก่งมาก เท่าที่ดูคือทัพนี้จะหิว CP ค่อนข้างเยอะผมเพราะใช้ gem อ่ะจะเก่ง แต่พอ gem หมดปุ๊บ Detachment Rule พึ่งไม่ได้ Enchantment ไม่ค่อยดี ก็จะต้องพึ่งความสามารถของตัว Monster โดยตรงเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับกับ Detachment Rule ของ Enraged Behemoth ครับผม ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าถูกใจก็ไลค์ subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ กับ Detachment Rule ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ brother.